ครับ สวัสดีครับ ผมนายปารเมศ อามีน หรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเล็ก Mu Mu นะครับ สำหรับรายการนี้ VTEC WAR ทาง Mu Mu HYB Mu Mu Shop จ็อบมนตรีเราก็ใช้รถจำนวนเดิมนะครับ แต่ปรับปรุงใหม่ให้ดีขึ้นกะหาเวลาที่เร็วกว่าเดิมครับ ตอนนี้ความพร้อมก็อยู่ประมาณ 70% แล้วนะครับ ก็เหลือเก็บรายละเอียดปรับจูนอีกนิดหน่อย แล้วก็ test สนามจริงอะครับผม ส่วนคัน Coupe Turbo ที่เป็นแชมป์ของปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ทางเราก็ได้เปลี่ยนเป็นระบบน้ำมัน MX Fuel นะครับ เพื่อที่ปรับให้แรงขึ้น ปีนี้กะหวังเลข 8 ปลายๆเลยครับผม สำหรับงาน 3K VTEC WAR 2017 ผมก็รู้สึกยินดีที่ได้จะไปแข่งด้วย เพราะงานนี้มีกติกาที่ชัดเจน มีรุ่นให้ลงหลายรุ่น แล้วขอเชิญสำหรับพวกรถ street นะครับ รถสายถนนนะครับ แข่งที่นี่มีกติกาที่ชัดเจน เวลาเราได้ถ้วยเราได้รางวัลมา เราก็จะภาคภูมิใจขึ้นมานะครับ เพราะกติกาไม่มีการโกงกันครับ เพราะมีการตรวจอย่างชัดเจนครับ แน่นอนครับสำหรับงานนี้ทางเราก็จะทำลายสถิติตัวเองให้ได้ทุกคันนะครับ พยายามปรับปรุงให้ดีที่สุดสำหรับทุกคันทุกรุ่น ฝากเชิญทุกคนสำหรับงาน 3K VTEC WAR 2017 ในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้นะครับ ให้ทุกคนไปร่วมสนุกและเราจะรู้ว่า Honda แจ๋วจริงครับ